Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm
สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนยิง Desert ล็อกหัวกันเลยนะทุกคนวันนี้พี่ก็ โอเค ไม่อยากพูดเยอะแล้ว เดี๋ยวไปดูตั้งค่าก่อนเลยแล้วกันอย่างแรก ตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะ ปกติขั้นสูงปิดแล้วก็ทั่วไป โอเคปะการตอบสนองก็หนึ่งร้อยหมดทุกอย่าง ยกเว้น เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะทุกคนประมาณนี้ การควบคุมของพี่ก็ช่วยเล็งนะ อันนี้ปกติ standard แล้วนะ ก็มาดูอันนี้นะ ปุ่มยิงพี่ก็ มันกดไม่ได้น้องๆ ปุ่มยิงพี่ประมาณเจ็ดสิบนะ ความใหญ่ก็ประมาณแปดสิบโอเคป่ะ อะไรก็ตั้งตามไปเลยนะโอเคป่ะ ประมาณนี้นะคนก็ส่วนต่อไปเลยพี่จะไปสอนในฟรีสไตล์ก็เดี๋ยวเข้าไปเจอกัน โอเค จุ๊บๆโอเคครับคนส่วนตอนนี้เข้ามาในฟรีสไตล์นะ ก็อย่างแรกก็ไปหยิบปืนมานะโอเค ไปหยิบปืนมาปุ๊บ แป๊บนะหากัน โอเค ของแต่งก็แล้วแต่นะ โอเคป่ะทุกคน หยิบมาปุ๊บก็พี่จะมาสอนวิธีการยิงนะ มีสองวิธีโอเคทุกคน ก็สเต็ปก็กด เอิมเอิมมีกด มีกดลาก ลากขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ถ้ามันอยู่ไกลระยะไกลก็ให้ลากแบบลากขึ้นหน่อยหนึ่งนะ ประมาณนี้ คิดว่าถ้าถ้าใกล้ๆก็งัดเป็นตัว J นะ แบบนี้ ส่วนระยะไกลก็ลงขึ้นโอเคมีประมาณนี้นะ ก็ใครที่อยากทำเป็นก็ดูคลิปจนจบ เดี๋ยวมาบอกทริคท้ายคลิปแล้วเจอกัน
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit.
โอเคครับทุกคน ส่วนตอนจบพี่ก็จะมาบอกทริคเล็กน้อยของการยิงนะ อย่างแรกให้น้องปรับ ที พี ไอ ในตั้งค่าแต่ละรุ่นกันนะ อย่างที่สองก็คือ นี่ ตั้งค่าตามนะเนี่ย พวกเนี้ย พวกเนี้ยตั้งตามนะโอเคปะก็มีประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บๆ